สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ เราจะมาดูกันก่อนเลยนะคะว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาขอดูพลังงานของชาวราศีมีนกันหน่อยเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะขอดูพลังงานชาวราศีมีนนะคะว่าตัวตนของชาวราศีมีนในช่วงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ The Devil นะคะ The Hermit นะคะ อาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะหยุดนิ่งนะคะ Page of Pentacles Four of Pentacles Queen of Cups คือในช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ อาจจะมีอารมณ์ขึ้นๆลงๆก็ได้นะในตรงนี้นะคะ อาจจะเหมือนกับว่ามีความแรงหึงหวง โกรธง่ายหายเร็ว แล้วก็มีพลังงานที่ดูเหมือนกับว่า เอ่อ โมโหง่ายอะนะคะ ใครมาพูดอะไรก็อาจจะโกรธง่ายๆเลย น้อยใจง่ายๆในตรงนี้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกเบื่อ เบื่อกับสภาวะที่เป็นอยู่ในณปัจจุบันในตรงนี้ ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันอยากจะอยู่กับ ฉันอยู่ ฉันอยากอยู่ตัวคนเดียว อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากสุงสิงกับใครแล้ว อยากจะสงบแล้วในตรงนี้นะคะ คืออยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวให้มากขึ้นในตรงนี้ในระหว่างนี้นะคะ ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ค่อยพูดจากับใครในตรงนี้ถ้าไม่จำเป็นนะคะ แต่คุณเองคุณก็มีความรู้สึกโอเคนะ มีความมั่นคงอยู่กับตนเอง มีความรู้สึก มีความสุขอยู่กับตนเองนะคะ ในช่วงนี้เนาะที่เรามองเห็นในตรงนี้พลังงานนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการเงิน คุณกำลังมีความคิด มีความกังวลในเรื่องของ อ่า การเงิน หรือกำลังก่อร่างสร้างตัว หรือสร้างความมั่นคง หรือมีการวางแผนที่ จะทำอะไรในอนาคตในตรงนี้อะเนาะ แต่มันจำเป็นจะต้องใช้เงิน แต่เงินตรงนั้นยังไม่มานะคะ บอกได้เลยนะคะว่ายังไม่มานะ มันยัง เอ่อ เหมือนกับว่าค่อยๆมานั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้มาทีเดียวนะคะ ในประมาณนี้เนาะ แต่คุณก็กำลังจะคิดหาวิถีทางนะคะ ว่าจะทำยังไงดีให้ตนเองนั้นมีความสุขและก็สุขสมหวัง แล้วจะทำยังไงดีที่จะได้มีเงินได้ทันท่วงเวลา หรือจะได้ทำตามใจของตนเองในตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ดูดีนะคะ มีเกณฑ์การได้พัฒนานะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะนิ่งเงียบหายไปกันในตรงนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าพึงพอใจเหมือนกับมีการตกลงต่อรอง มีการปรับความเข้าใจอะไรกันแล้วไหมก่อนที่จะ เอ่อ ก่อนที่จะหายไปหรือจะนิ่งเงียบกันไปในตรงเนี้ยเหมือนมีทำความเข้าใจกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันแล้ว พูดคุยกันแล้ว ตกลงกันแล้วว่า เออ โอเค ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ควรที่จะเป็นแบบนี้นะ แล้วมันก็เริ่ม เริ่มนิ่งไป ค่อยๆห่างหายกันไป เพราะดูเหมือนกับว่าคนทั้งสองมีความเข้าใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่สามารถไปต่อได้ คือ ในบางเคสในบางกรณีคือมีความเข้าใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อไม่ได้ ก็เลยนิ่งเงียบและห่างหายกันไป แล้วก็เข้าใจนะคะว่าไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้ว แต่ในบางเคสในบางกรณีที่เห็นในตรงนี้ก็คือ มีความพยายามที่อยากจะไปต่อ เป็นเคสที่มีฝั่งหนึ่งพยายาม แต่อีกฝั่งหนึ่งนิ่งเงียบหายไป และฝั่งพยายามในตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ หรือไม่สามารถที่จะดำเนินเดินหน้าไปต่อได้ในตรงนี้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายพยายามในตรงนี้จำเป็นต้องหยุดนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งนิ่งนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งหยุดนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือจำต้องหยุดนะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ ทำไปก็ดูเหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนาะ ก็คือไม่ได้อะไรกลับคืนมา เหมือนกับโทรไปก็ไม่มีคนรับ ส่งข้อความไปก็ไม่มีคนอ่านอะไรประมาณนี้นะคะ เออ มันเป็นลักษณะอาการที่เหมือนกับทำไปก็ไม่มีประโยชน์ใดๆในตรงนี้ ก็เลยเลือกที่จะหยุดแล้วก็ไม่ทำอะไรนั่นเองเนาะ นี่คือในความสัมพันธ์ของคุณก็เลยกลายเป็นว่าในชาวราศีมีนในช่วงนี้นั้นอาจจะพบเจอความ ความเบื่อหน่าย ความเหนื่อย ความผิดหวัง ความเศร้าใจ ความไม่ได้ดั่งใจในตรงนี้จึงอยากจะอยู่ อ่า อยู่คนเดียวนะ ในตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าใจเขาเป็นอย่างไร อ่า ใจเขาจริงๆแล้วก็เป็น Two of Cups นะคะ ในตรงนี้เนาะ Knight of Cups Three of Pentacles Queen of Pentacles Ace of Cups ในตรงนี้นะคะ พลังงานเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออภัยนะคะ ต้องขอ เอ่อ เช็ดกล้องสักครู่หนึ่งนะ โอเค ชัดขึ้นแล้วเนาะ อาจจะเป็นเพราะ กล้องเปื้อนนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในใจของเขานะคะ ก็ยังถูกใจอยู่ ยังมีความรู้สึกดีให้กับคุณอยู่ แล้วก็มีความที่อยากจะ อ่า พบอยากเจออยู่ ยังต้องการคุณอยู่ แต่ดูเหมือนกับว่า คือมีความต้องการ แต่เลือกที่จะไม่ทำอะไร คืออยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะยังมีอยู่ ยังอยากจะครอบครองอยู่ แต่เพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงได้เลือกที่จะไม่ทำอะไรในตรงนี้ เพราะอะไร ในเหตุการณ์ที่เขานั้นไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือชัดเจนในความรู้สึกของเขาได้ในตรงนี้ เรามองเห็นว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่หยุดนิ่งไป มันมีความลับกันอยู่ในตรงนี้นะคะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีความลับไม่ชัดเจน หรือไม่เปิดเผยความในใจของกันและกันในตรงนี้ออกมา ก็คือการที่ไม่เปิดเผยในใจ อ่า ความในใจในตรงนี้นะคะ คือเป็น เป็นของทั้งสองคน ของทั้งคู่นะคะ ที่ไม่เปิดเผยและไม่แสดงออกในตรงนี้เรามองเห็นเป็นแบบนั้น แต่ เอ่อ ที่เขานั้นหายไปจากคุณ อันนี้พลังงานสลับกันได้นะคะ เรามองเห็นถึงว่ามันมีโอกาสที่จะสลับกันได้ในตรงนี้ ถ้า ในเคสกรณีที่เขานั้นห่างหายกันไปก่อนในตรงนี้ เรามองเห็นว่า เขานั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผยคุณ หรือไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ เขาจึง หนีหายไปเพื่อที่จะหลบเลี่ยง การที่คุณนั้นจะสามารถ จับความจริงได้ในตรงนี้ นี่คือกรณีที่หนึ่ง กับกรณีที่สอง คุณนั้นอาจจะมีเอง มีความลับหรือมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในตรงนี้เอง หรือไม่โปร่งใสเองในตรงนี้นะคะ เขาจึงได้ห่างหายไป จึงทำให้เขานั้นหายไป เพราะเขานั้นยอมรับไม่ได้ หรือไม่สามารถที่จะให้อภัยได้ในตรงนี้เนาะ เพราะมันมีการหักหลัง มันมีความลับกันอยู่ในตรงนี้ ซึ่งในตรงนี้มันเป็น สิ่งที่เขายอมรับไม่ได้นั่นเองเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในใจของคุณในตอนนี้ ในช่วงนี้ระหว่างนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง อา ระแวง นะคะ อืม ได้ Five of Swords Six of Cups The Fool นะคะ แล้วก็ Two of Swords The Lover ถามว่าในใจของคุณนั้น เป็นอย่างไร ความรู้สึกของคุณเป็นยังไง ของคุณระแวง ระแวงต่อความรักในครั้งนี้ กลัวว่าเขานั้นจะไม่ให้อภัย เรามองเห็นถึงว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นคุณนะ ที่ว่าตัวคุณนั้นเป็นผู้มีความลับ หรือมีเหตุการณ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตรงนี้เนาะ และทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะยอมรับได้ ยอมรับไม่ได้ เขาก็เลยจึงหายไปเนาะในตรงนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานเหตุการณ์ของคุณนะ เพราะว่าคุณคิดว่าคุณต้องการขอโทษขออภัย แต่กลัวว่าเขานั้นจะไม่ให้อภัย กลัวว่าเขานั้นจะไม่ยกโทษให้ในตรงนี้นะคะ คุณจึง ลังเลต่อการที่จะกลับคืนหรือไปขอคืนดีนั่นเองเนาะ แต่ถามว่า เขายังถูกใจอยู่ คุณยังรักเขาอยู่นะคะ ต่างคนยังต้องการกันและกันอยู่ในตรงนี้ แต่ด้วยเหตุและผลในตรงนี้ มันมีความผิดพลาดในความสัมพันธ์ มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะกลับมาคืนดีได้ในขณะนี้ณเวลานี้ แต่ถามว่าในในในอนาคตนี้ คุณกับเขาจะสามารถกลับคืนกันมาได้ไหม จะสามารถขอโทษขออภัยและกลับคืนดีกันได้ไหม มีโอกาส คุณมีโอกาสที่จะลืมเรื่องราวหรือไม่สนใจหรือแคร์ความรู้สึกหรือ อ่า สถานการณ์เหล่านี้เลยในในอนาคตนะคะ คุณ ตอนนี้คุณยังเหมือนกับยังสนใจอยู่ คุณยังมีความโกรธอยู่ เขาเองก็เช่นกัน ยังยอมรับกันไม่ได้ในตรงนี้ ยังไม่ให้อภัยกัน แต่ในที่สุดสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถให้อภัยและไม่สนใจกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น คุณจะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันและกันในตรงนี้ จะมีโอกาสได้กลับมานะ อืม แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไร Nine of Swords Page of Wands Three of Swords Ten of Swords The Tower เรามองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณจะมีความพยายามนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูยาก ดูอึดอัด ดูเจ็บปวดใจ ดูลำบากใจ ดู เอ่อ ทุกสิ่งอย่างนะคะ คือเรามองเห็นถึงการ เหมือนความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น อืม คือแนวโน้มออกมา และทำให้เราได้คิดว่า สิ่งที่เรานั้นได้พยายามที่จะอ่านบอกว่าคุณนั้นจะมีโอกาสได้กลับมา แต่การกลับมาในตรงนี้จะเป็นการกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกันมากกว่า และทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นก็คือ การให้อภัย แต่การให้อภัยในครั้งนี้ไม่ได้กลับมาเพื่อสานความสัมพันธ์ แต่กลับมาเพื่อเคลียร์ energy เพราะว่าแนวโน้มของคุณคือการ การพยายามที่จะจบ เพราะคุณรู้สึกเจ็บ เอาจริง ๆ แล้วก็คือเราบอกว่า โอเค เราไม่มีอะไรแล้วนะ เราไม่มีอะไรต่อกันแล้วนะ เรายกโทษให้ โอเค เรา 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 เราไม่ได้ยึดติดแล้ว แต่แท้จริงแล้ว ในใจอะยังมีอยู่ คำพูดหรือการแสดงออกในตรงนี้คือให้อภัยแล้วหมดทุกอย่างแล้ว แต่ในใจคือยังไม่ให้อภัยนะ คือถ้าให้อภัยในตรงนี้ก็จะสามารถเปิดใจแล้วคบกันได้ แต่อันนี้เรามองเห็นถึงการพยายามที่จะ จบนะคะ ต้องการที่จะจบ คือไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะว่าเขานั้นมีความรู้สึกเหมือนยัง ยังยึดติดอยู่ ยังรู้สึกเหมือนกับถูกหักหลัง และก็ลำบากยากต่อการที่จะพยายามที่จะมาแบบสานความรู้สึกอะไรตรงนี้นะ แต่ถามว่าใจยังรักไหม ใจยังรัก ใจยังชอบ ใจยังถูกพัน มันเป็นการเหมือนกับว่าไม่เอาอะ ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยไม่เอาอะ แล้วก็เป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้ในตรงเนี้ยนะคะ ก็เลยพยายามที่จะจบ พยายามที่จะเลิก พยายามที่จะจาก พยายามที่จะจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั่นเองนะ นี่คือแนวโน้มนะคะ ก็คือมันจะมีการกลับมาแต่ว่ากลับมาเคลียร์กันนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจะแนะนำอะไรและเราควรที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ของคุณได้ อ่า และอันนี้อยากออกนะคะ แถมนะคะ ก็คือคุณได้ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords The Chariot แล้วก็ตามด้วย Seven of Swords สิ่งที่คุณทำได้ในตรงนี้ก็คือโฟกัสเรื่องการงานการเงินสิ่งที่ อ่า สิ่งที่เป็นหน้าที่ของคุณนั่นเองเนาะ ถ้าคุณมีบุตรในตรงนี้ก็รับผิดชอบบุตรนะ รับผิดชอบบุตรร่วมกัน หรือมีหนี้สินก็รับผิดชอบหนี้สินด้วยกัน อะไรตรงนี้นะคะ อืม ทำตามหน้าที่ของตนเอง โฟกัสอยู่ที่ตนเอง ซึ่งถ้าโฟกัสอยู่ที่ตัวเขาในตรงนี้มันไม่สำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเองคุณก็เหมือนกับมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันเอง ฉันเองไม่มีหวังแล้วอะ อืม ประมาณนี้เหมือนกับเสียใจไปแล้วนะคะ เหมือนเป็นพลังงานเสียใจไปแล้วไม่มีหวังแล้วในตรงนี้ ก็ทำได้เท่าที่ทำได้นั่นเองนะ อืม แล้วก็ในตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีเรื่องการเงินเข้ามานะ ถ้าไม่มีบุตรไม่ต้อง ไม่ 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 ถ้า ถ้า ถ้ามีบุตรก็จำเป็นต้องเลี้ยงดูบุตร ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้เนาะ อืม แต่ว่าถ้าจะเป็นเงินก้อนเลยคุณอาจจะไม่มีให้ หรืออาจจะเป็นการหย่าร้างแล้วเป็นเงินก้อน หรือเป็นแบบในลักษณะทำนองเหมือนกับ อ่า แบบ ทีเดียวครั้งเดียวอะไรครั้งอะไรอย่างนั้นน่ะคุณไม่มีนะคะเหมือนกับคุณไม่พร้อมที่จะให้แบบนั้นอะไรขนาดนั้นหรือคุณไม่ยินดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บ่งบอกได้นะคะแล้วก็ถ้ามีหนี้สินก็แค่ทำตามหน้าที่อะค่ะคือถ้าเรามีอะไรร่วมกันอยู่ก็แค่แก้ไขแล้วก็เคลียร์แล้วก็ อ่าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาร่วมกันในตรงเนี้ยให้มันเสร็จสิ้นให้บรรลุ ไปด้วยกันในตรงนี้นะคะแล้วก็อ่าจบด้วยดีนั่นเองนะความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือจบและจากด้วยดีเนาะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Express your This could be the one. Playfulness. First. Wedding. คือในตรงนี้นะคะ คือเขาบอกว่าให้คุณนั้นน่ะ จงแสดงความรักอีกครั้งหนึ่งนะ เรามองว่าถ้าคุณนั้นต้องการ ต้องการความรักในครั้งนี้ และคุณคิดว่าความรักในครั้งเนี้ย มันควรค่าที่จะเป็นของคุณอะ แล้วคุณยังหวงแหนอยู่อะนะ เพราะว่า The Devil ในตรงเนี้ย คุณยังมีความหวงแหนนะ ถ้าคุณยังมีความหวงแหนอยู่ในตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องทำบรรยากาศหรือสิ่งต่างๆให้มีความสุข และให้เป็นไปในทิศทางที่ อ่า ปลอดภัย ไม่คิด ไม่เครียด ไม่ตึง นะคะ ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขเข้าไว้ แล้วก็มอง คือสร้าง สร้างสถานการณ์ให้ ให้ดูเหมือนว่า ยังพอมีโอกาสอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ขอโอกาส ขอโอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเรามองเห็นถึงว่าโอกาสในครั้งเนี้ย ถ้ามีการให้อภัยกันในตรงนี้ หรือมีการขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในตรงเนี้ย จะมีการกลับมา นะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย มันมีโอกาสที่เหมือนกับว่าได้มีการขอการเคลียร์กันอยู่ในตรงนี้ แล้วก็มีการจบ มีการเลิกรา และก็ทำตามหน้าที่ยังรักษาหน้าที่กันอยู่ในตรงนี้ แล้วในตรงนี้กำลังจะแนะนำว่าให้คุณนั้นน่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูดี จากที่คิดที่เครียดหรือผิดพลาดไปก็ทำตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำตัวเองให้ดี แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ให้ดีขึ้น แล้วตรงเนี้ย และคุณก็จะต้องทำให้เขาได้เห็นด้วยนะคะว่า คุณนั้นได้เปลี่ยนแปลงแล้วจริง ๆ เพื่อเป็นการขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง และถ้าคุณดีจริงในตรงนี้ คุณจะได้รับโอกาสนี้นะคะ แล้วคุณจะได้แต่งงานนะคะในตรงนี้เนาะ อืม แล้วก็ อ่า transformation นะคะ บ่งบอกถึง อ่า การเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม มีความสุขเห็นไหมคะ การที่คุณนั้นมีความสุขในตรงนี้มันจะสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ มีความสุขร่าเริง สดใส แล้วก็เห็นอกเห็นใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานั้นรู้สึกสบายใจนะคะ Attention attended to นะคะ attended to นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือประมาณเหมือนกับว่าให้มองเห็นความเป็นจริง แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ตามที่เราเห็น ตามที่เป็นอยู่ในตรงนี้เนาะ อย่าไปจินตนาการนะว่า อุ๊ย เขาคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ อย่าไปคิดแทนเขาเนาะ ให้เรามองถึง อ่า ความเป็นจริง มองตรงข้างหน้าว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังเป็นแบบนี้ ก็ควรที่จะแก้ไขแบบนี้ อืม ถึงจะตรงจุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็มุ่งเป้าหมายไปเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ sensitivity นะคะ ก็คือ กำลังจะบ่งบอกได้ว่าถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีความหวาดระแวงวิตกกังวล sensitive อะไรก็ตามนะ แต่ว่าสิ่งต่างๆในตรงนี้ so family ก็คือยังเป็นครอบครัวกันอยู่ ยังมีความต้องการ ยังมีความหนักแน่นให้แก่กันและกันอยู่ ยังมีความเชื่อมั่นเชื่อถือกันอยู่ในตรงนี้นะคะ เพราะยังไงแล้วในตรงนี้คุณยังสามารถและยังพอมีโอกาสได้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่า transformation ออกมาว่ามันจำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วในตอนนี้นะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังและรอคอยในตรงนี้มันจะเป็นจริง และมันจะสามารถ เอ่อ เป็นจริงให้กับคุณได้นั่นเองเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็กด Subscribe เยอะๆ ติดตามเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ